สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี ปิดโทน ซี ที นะครับของ Motorola gp แปดแปดแปด นะครับอ่ะ วิธีปิดโทน Motorola gp แปดแปดแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับเนี่ยครับ มันจะขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด เห็นไหมครับเนี่ยครับก็คือมันติดโทนนั่นเองนะครับ เวลาท่านซื้อต่อมาจากเพื่อนหรือยืมเพื่อนมานะครับพอมาเจอตัวนี้นะครับมันมีสัญญาณเข้ามันไม่มีเสียงนะครับ สาเหตุที่มันไม่มีเสียงเพราะมันติด ซี ที นั่นเองนะครับเครื่องท่านไม่เสียนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เนี่ยกดจากตัวนี้มาครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับสัญญาณมันขึ้นเนี่ยครับ สัญญาณมันขึ้นแต่มันไม่มีเสียงครับสาเหตุที่มันไม่มีเสียงเพราะมันติด ซี ที นั่นเองนะครับ ซี ที เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยครับ ท่านอยากจะให้มันได้ยินเสียงต้องเอาตัว ซี ที ออกนะครับอ่าเนี่ยครับต้องเอาตัวนี้ออกนะครับวิธีเอาออกก็ไม่ยากให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูเมนูเนี่ยครับกดแช่ไว้นะครับปึ๊บ อ่ามันจะเข้าโหมดเมนูนะครับมันจะมีสี่เมนูให้กดลูกศรลงครับลูกศรลงมาเมนูที่สองครับเมนูดาวเมนูนี้นะครับเสร็จแล้วกดเมนูครับปึ๊บอ่า มาเมนูที่สามเพื่อจะปิดโทนครับถอยลงมาที่สาม ได้เมนูแล้วให้กดเมนูหนึ่งทีครับเนี่ยได้ เมนูที่สามกดเมนูครับปึ๊บ อ่าเลื่อนขึ้นให้เป็น off ครับเพื่อจะปิดครับอ่าเลื่อนขึ้นให้เป็น off ได้ off แล้วก็ปิดครับปึ๊บอ่าเสร็จแล้วมาเมนูลับครับก็ทำเหมือนเดิมครับกดลูกศรขึ้น เมนูที่สองครับอ่าเสร็จแล้วให้กดเมนูไปหนึ่งทีปึ๊บ อ่าปิดให้เป็น off นะครับ อ่า ได้ off แล้วก็กดเมนูครับปุ๊บอ่าปิดแค่สองตัวครับ R กับ T ตัวบนมันเป็น auto นะครับตัวที่หนึ่งเป็น auto เลยไม่ต้องปิดนะครับปิดแค่สองตัวนะครับเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บ อ่ากด exit ออกมาอ่าเห็นไหมครับ ซี ที off นะครับก็คืออ่าเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อกี้มันหายไปนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาอ่ากดวอออกนะครับอ่ะ อ่าเนี่ยได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็คือปิดเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกตินะครับอ่าทีนี้นะครับอ่ะนะครับอ่ะลองไปดูนะครับถ้าอ่า อ่าช่องของท่านติด ซี ที นะครับให้ทำตามที่ผมแนะนำนะครับอ่าท่านก็จะสื่อสารกันได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ